ฟังก์ชันใหม่นะคะของ LINE OA Profile ปกติแล้ว Profile เนี่ยเราจะเซตสามารถเซตได้ในคอมพิวเตอร์เท่านั้น หรือบนเบราว์เซอร์เท่านั้นนะคะ อ่ะแต่วันนี้ Line สามารถเปลี่ยนได้คลิกเข้าไปเลยนะคะที่ Profile ตรงนี้นะคะคือมันจะมีคอนเทนต์ล่าสุด อย่างเช่นเวลาเราเปิดมาถ้าเราไป add ใครใช่ไหมคะ มันก็จะเด้งเป็นโพสต์ทุกโพสต์ที่โผล่ในไทม์ไลน์แต่ว่าตรงนี้นะคะสิ่งที่หลายๆคนไม่รู้นะคะ อยากให้บวกเข้าไปนะคะ กดบวกตรงนี้ กดบวก เสร็จแล้วมันจะมีนะคะ เราสามารถใส่อะไรได้บ้างนะ ดูนะคะ ก็คือใส่ collection collection ก็อย่างเช่น อาจจะเป็นสินค้าหรือโปรโมชั่นหรือรูปภาพอะไรบางอย่างนะคะ ที่เราต้องการจะ โชว์ขึ้นมา แล้วก็บัตรสะสมแต้มนะคะ คูปอง แล้วก็ข้อมูลพื้นฐานคอนเทนต์ล่าสุดเราเราใช้อยู่แล้วนะคะ มันเป็น default ของเครื่อง เพราะฉะนั้นถ้าเรานะคะ เริ่มต้นสิ่งที่เราต้องเพิ่มนะคะ ที่จะให้คนค้นหาเจอเรานะคะ ก็คือข้อมูลพื้นฐานตรงนี้ กดเข้าไปนะคะ แล้วกดตกลง อ่ะเสร็จแล้วก็จะมีรายละเอียดตรงนี้บอกนะคะ ให้เราใส่รายละเอียดเข้าไป เช่นอ่ะสมมุติว่าอันนี้เป็นชื่อร้านนะคะ อ่ะ ชื่อร้านเรา ชื่อร้านเราอะไรใส่ได้ สามสิบ ตัวอักษรนะคะ อันนี้ Little Green Care นะคะ สมมุติว่าเราเปิดทั้งหมดนะคะ สมมุติว่าอันนี้เราเปิดนะคะ ทุกวันเลยนะคะ เราก็สามารถใส่เวลาได้สามารถใส่ไปเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่ามีวันหยุดนะคะ สมมุติว่าเราไม่เอาวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเราก็ติ๊กออกนะคะ สมมุติว่านี้มีใช่ไหมคะ เราก็กดตรงนี้แล้วก็กดเพิ่มเวลาอย่างเช่น แปดโมงอ่าศูนย์ศูนย์นะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เราใส่เวลาลงไปนะคะแปดโมงสมมติแปดโมงถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น เพื่อที่ว่าให้เขาทราบนะคะ อย่างเช่นถ้าใครเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลูกค้าก็จะได้ทราบว่าเออเวลานี้คนอื่นเขาอาจจะปิดกันนะคะ แต่ที่นี่เปิดมันก็จะเป็นโอกาสทางการขายของเราด้วย ราคาเฉลี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่ใส่เราก็ปิดไป ถ้าเราใส่เราก็เปิดนะคะ อย่างนี้ เปิดมาแล้วอาจจะใส่ประมาณร้อย สองร้อยอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่ใส่ก็ปิดไว้ได้นะคะ เสร็จแล้วใส่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ถ้าใส่เราก็เปิดใส่เบอร์โทรศัพท์ เว็บไซต์จองอ่าอันนี้รับเงินสดเท่านั้นไหม หรือว่ารับเป็นบัตรเครดิตได้ด้วย อันนี้ใส่เงินสดเท่านั้นก่อนแล้วกันเนาะ วิธีชำระเงินต้องเปิดด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สถานที่อ่า เรานะคะ อันนี้เราไม่มีก็ผ่านไปนะคะ แผนที่นะคะ เราก็ copy ที่อยู่มาวางได้เลย นี้เราก็กด search ลงไปได้เลย มันก็จะปักหมุดให้เราเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ใส่เบอร์โทร ถ้าเรามีเบอร์โทรก็ใส่เบอร์โทรนะคะ เว็บไซต์ ถ้าเรามีเว็บไซต์เราก็ใส่เว็บไซต์ ถ้าไม่มีเราจะใส่เป็นเพจก็ได้นะคะ ลิงก์เพจ ตรงนี้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ โปรดใส่ชื่อใส่ชื่อสถานีที่อยู่ใกล้ อ่ะ เป็นอันเรียบร้อยกดบันทึกนะคะ กดตกลง อ่ะ บันทึกเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ตรงนี้มันจะไปอยู่ตรงไหนนะคะ นี่กดเปิดตรงนี้ด้วยนะ กดเปิดตรงปลั๊กอินตรงนี้ด้วยนะคะ ให้แสดงนะ กดบันทึกอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เวลาตรงนี้มันจะแสดงตรงไหนนะ แสดงตัวอย่าง เปิดใช้งานในขณะนี้นะคะ นี่ ตรงนี้ยังไม่มีนะ ให้เราไปติ๊กเลือกนะคะ เมื่อกี้สามอันนี้นะคะ โพสต์ตรงนี้ เราก็เข้าไปเลือกว่ามันจะแสดง default ก็คือแชทให้อัตโนมัตินะคะ ตรงนี้ก็คือแชทเนี่ยเราไม่ต้องเลือกนะคะ เราเลือกได้สามแค่สามอย่างเท่านั้นนะคะ มีโพสต์แล้วก็มีอะไร สมมติว่าเป็นเบอร์โทรหรือว่าสถานที่ตั้ง ถ้าเป็นสถานที่แบบเป็นร้านออฟไลน์นะคะ หรือร้านอาหารนะคะ ให้ใช้สถานที่ตั้งเป็นหลักนะคะ แต่อย่างถ้าเป็นอันอื่นนะคะ ก็อาจจะเป็นเบอร์โทรก็ได้นะ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ อาจจะเป็นสีนี้ สีนี้ก็ได้ให้เข้ากับแบรนด์ สีเดียวกันไหม สีนี้ โอเค นะคะ กดบันทึกนะคะ กดตกลงอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันแสดงผลเป็นยังไงนะคะ เข้าไปที่ไลน์ส่วนตัวนะคะ แล้วลองดูปุ๊บ ให้กดไปตรงนี้ ถ้าฝ่าย user เขาจะกดไปตรงนี้นะคะ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะแสดงผลจิ้มลงไปที่รูปภาพอีกทีหนึ่งนี่นะคะ อันนี้เป็นเปิดใหม่ก็ยังไม่มีอะไรนะคะ ถ้ามีโพสต์แล้วเนี่ยจะอยู่ตามตรงอยู่บริเวณตรงสีขาวๆตรงนี้นะคะ ถ้ามีโพสต์แล้ว อันนี้ยังไม่มีโพสต์เลยนะคะ จิ้มไปที่รูปภาพ เราก็จะเจอสิ่งที่คนเห็นนะคะ ก็คือแชทกับโพสต์ตรงนี้ ก็ back กลับไปนะคะ โอเค อันนี้คือเป็นการเซตโปรไฟล์ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราถ้าเราไปดูนะคะ โปรไฟล์ ยกตัวอย่างให้ดูตรงนี้นะคะ จิ้มเข้าไป ปึ๊บ ให้จิ้มไปที่รูปภาพ เราก็จะเห็นตรงนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้ Service Page แล้วก็เป็นโพสต์ล่าสุดนะคะ แล้วก็เป็นแชทนะคะ แล้วก็ให้เราคลิกตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ลูกศรจิ้มลงไป เห็นไหมคะ มันก็จะมีรายละเอียดเบอร์โทรที่อยู่ ลิงก์ Facebook ลิงก์เพจของเรานะคะ กดเข้าไปที่เรา Service Page ก็จะเป็นเพจ ของเรานั่นเองที่เราต้องการให้เขาไปดูไปแสดงผลได้นะคะ โอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยในการเซตโปรไฟล์นะคะ ฝากติดตาม LINE OA นะคะ แอดก้อยปริษาด้วย